พี่ครับ พี่พี่พี่ขอเทคนิคไถหน่อยดิ ไหนขอเทคนิคไถหน่อย
ไอ้เหี้ยกูลืมปิดจอย
ไถอย่างเฟี้ยวเลย ชอบชอบ อ๋อผมผมขอขอลองไถหน่อยดิอย่างนี้ใช่ปะพี่ขอลอง
I'm fancy before you with that like me ลูกพวกกูก็แฮนแต่มึงยังอยู่กับที่อ่ะสั่งแต่ว่ามึงพวกกูไม่เห็นทำสักทีอ่ะ I don't wanna talk I don't wanna see get it get it get it up I'm a Winterfell ใช้ไป on the top I'm a in the fell เพราะกู easy มึงอย่าได้คิดมาเทียบเชียวสมองมึงยังไม่พังมึงอย่าได้คิดมาเทียบ real เลยเชี่ยฮาเซอร์กูทำกันจนมันเฟรนสกิลกูโหดจัดโหดสัตว์เลยกับบุสลีมึงมันอ่อนจัดอ่อนสัตว์เลยกับเบบี้เดี๋ยวพวกกูฮอตจัดฮอตสัตว์เลยกับชิลีกูพูดมาข้ามมึงแอบมึงอ้างกูมั่วๆแต่ถ้ามึงไม่กล้าแต่รับหลังมึงรัวๆกูสาดกับมือทั้งหมดกูยับข้างหน้ามึงรัวๆกูไม่ค่อยสนใครกูเห็นหน้ามึงแล้วกูจะอ้วก I'm fancy before you with that like me ลูกพวกกูก็แฮนแต่มึงยังอยู่กับที่อ่ะสั่งแต่ว่ามึงพวกกูไม่เห็นทำสักทีอ่ะ I don't wanna talk I don't wanna see get it get it get it up I'm a Winterfell ใช้ไป on the top I'm a in the fell เพราะกู easy มึงอย่าได้คิดมาเทียบเชียวสมองมึงยังไม่พังมึงอย่าได้คิดมาเทียบ real เลยเชี่ย
อยู่แอลกูปัญหาสาวสาวอยากจะป้าได้มันถิ่นของเสืออยากจะเหนือมึงมันคิดแปลกวันนั้นดิแดดแล้วต้องพิสูจน์อะไรพวกมึงเห็นกันอีกก็ต้องประหยัดอาวุธและพวกพวกไอ้เชี่ยไม่ได้ฟรีบอกแกมึงด้วยทำตัวดีๆชนะมันจบพวกกูเริ่มชินพวกในกระจอกพวกกูไม่อินก็มึงจะเฟลพวกกูเป็นกูแล้วเมื่อกี้แชมป์ได้ทำให้ดูมึงตอนแรกในต้นกระบาลไอ้สัตว์ตอนนี้มึงก็มาขายเหรอ
ที่ไม่พออยู่with that like me ลูกพวกกูก็แฮนแต่มึงยังอยู่กับที่อ่ะสั่งแต่ว่ามึงพวกกูไม่เห็นทำสักทีอ่ะ I don't wanna talk I don't wanna see get it get it get it up I'm a Winterfell ใช้ไป on the top I'm a in the fell เพราะกู easy มึงอย่าได้คิดมาเทียบเชียวสมองมึงยังไม่พังมึงอย่าได้คิดมาเทียบ real เลยเชี่ย
ให้กาดเกินไปมึงก็ควรออกไปจากเลนเชิญครับพวกกระจอกเชิญมึงออกไปจากเกม I don't give fuck พวกกู smoke อยู่ on plane ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างกูแช่น้ำร้อนอยู่ออนเซน Oh shit เสียมึงก็คงเสียกูให้มึงดูดีๆเอวหรือเข็มขัดกูต้องเป็นแบรนด์กูชีตอนนี้กูพุ่งจากมึงช่วยมาอยู่พวกกูทีกูรู้มึงอยากจะเป็นแบบกูแต่ทำไม่ได้กันจะไม่พอกูรู้มึงอยากจะเพลงมีเรียวไปกูโหดสัตว์เหมือนพวกกูอยู่ใน movie แข่งกันกี่รอบพวกกูก็แชมป์ตามเคยแต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องหมัดพวกกูไม่แพ้ใครเลยโทษทีว่าสัตว์ที่พวกกูคงเหมือนคาตานะเวลากูรวมตัวกันกูทำให้พวกมึงอยู่ชนะและแชมป์พวกกูมีกี่สมัยกูทำให้พวกมึงคาราวะมันคงจะยากหน่อยเนาะถ้าเกิดว่าพวกมึงอยากชนะวันวันหมัดจะเอาจริงๆพวกกูไม่พ่ายไม่ต้องมาเทียบอะไรกับกูกับรัศมีที่กูได้ไล่คือมึงจะก๊อปอะไรนักหนาจะมาชนะมันยังไม่ง่ายจะเอาตรงๆเลยไปไอ้สัตว์คือมึงทำเชี่ยอะไรกูไม่ได้ไอ้สัตว์หมัดยังไงแชมป์ก็คือแชมป์แล้วขอโทษทีละกันที่ทำให้พวกกับมึงแค้นไอ้
I'm fancy before you with that like me ลูกพวกกูก็แฮนแต่มึงยังอยู่กับที่อ่ะสั่งแต่ว่ามึงพวกกูไม่เห็นทำสักทีอ่ะ I don't wanna talk I don't wanna see get it get it get it up I'm a Winterfell ใช้ไป on the top I'm a in the fell เพราะกู easy มึงอย่าได้คิดมาเทียบเชียวสมองมึงยังไม่พังมึงอย่าได้คิดมาเทียบ real เลยเหี้ย